สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
หลังจากที่เราได้เรียนรู้ขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันกันไปแล้วนะคะ ในแต่ละขั้นแต่ละขั้น เราก็จะต้องมาวางแผนกันต่อนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันของเราต่อ โดยการวางแผนเนี่ยหลักๆก็จะเป็นการนำรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะคะ มาวิเคราะห์จัดลำดับความเร่งด่วนและจัดลำดับความสำคัญ ของงานแต่ละเรื่องของเรานะคะที่เราจะทำซึ่งเราก็จะต้องมาวางแผนเพื่อ จัดสรรเวลาและกำลังคนให้เหมาะสมกับงาน เช่น ส่วนของคนที่จะต้องติดต่อกับลูกค้า ส่วนของคนที่ต้องเขียนโปรแกรม ส่วนของคนที่จะต้องออกแบบ ซึ่งการวางแผนเนี่ยก็จะต้องมีคนที่มารับผิดชอบในส่วนต่างๆของงานอยู่แล้วนะคะ หากเราละเลยในส่วนนี้ไปนะคะ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้การพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยไม่สำเร็จและไม่เสร็จตรงตามเวลาที่กำหนดนะคะ และในการวางแผนพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีเทคนิคอยู่เทคนิคหนึ่ง ที่จะมาช่วยในการวางแผนให้กับงานของเรานะคะ เทคนิคนั้นก็คือ
เทคนิคกระดานคัมบัง
เทคนิคนี้เนี่ยกระดานคัมบังเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารจัดการงาน ซึ่งมีการนิยมนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ
ลองดูจากภาพตัวอย่างนะคะ
นักเรียนอาจจะเคยเห็นมาบ้างตามภาพยนตร์นะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงของการประชุมหรือการวางแผนต่างๆนะคะ ก็จะมีบอร์ดใหญ่ๆประมาณนี้ตามภาพตัวอย่างนะคะ ที่มีการแปะโพสต์อิทต่างๆ เจ้ากระดานนั้นแหละ เขาเรียกกันว่ากระดานคัมบัง เทคนิคกระดานคัมบังเนี่ยไม่ได้จำกัดการใช้งานเพียงแค่การพัฒนาแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานอื่นๆในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าเจ้ากระดานคัมบังเนี่ยจะมีใบโพสต์อิทติดอยู่ใช่ไหม เจ้าใบพวกเนี้ยเขาจะเรียกกันว่า การ์ดคัมบัง การ์ดคัมบังเนี่ยก็จะแทนงานย่อยแต่ละงาน ว่างานไหนทำอะไรบ้าง เพื่อช่วยในการติดตามความก้าวหน้าของงานนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเจ้ากระดานคัมบังเนี่ยมันทำงานกันยังไงนะคะ การใช้งานก็คือ ผู้ใช้จะต้องนำการ์ดแต่ละใบนะคะ ที่ระบุงานเอาไว้แล้ว มาติดไว้บนกระดาน ซึ่งก็จะมีการแบ่งช่องในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะคะ เพื่อกำหนดเฟสต่างๆ ซึ่งการกำหนดเฟสนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละงานว่าเราจะแบ่งออกเป็นกี่เฟส เผื่อมีนักเรียนคนไหนสงสัยคำว่าเฟสในที่นี้คืออะไร คำว่าเฟสในที่นี้ก็คือ ช่วงระยะเวลาของโครงการที่แบ่งย่อยแบ่งย่อยออกไปนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ แต่สำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ไม่ซับซ้อนมาก เราก็อาจจะแบ่งเป็นเฟสแค่สามเฟสนะคะ ดังนี้ เฟสที่หนึ่งคือเฟสของ to do หมายถึงเฟสที่เราคิดว่าจะทำอะไรลงไปบ้าง ถ้าเราคิดเสร็จแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้าง และเมื่อเราเริ่มทำก็จะย้ายมาเฟสที่สอง เฟสที่สองคือเฟสของ doing ที่หมายถึงเฟสที่กำลังทำ การ์ดที่ติดอยู่ในเฟสนี้หมายถึงกำลังดำเนินการอยู่ และเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเราก็จะย้ายการ์ดเนี้ยไปอยู่ในเฟสที่สาม เฟสที่สามก็คือ done เฟสนี้หมายถึงเฟสที่รวบรวมงานที่เสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดการ์ดที่กระดานคัมบังนะคะ ทุกการ์ดก็จะต้องเริ่มต้นจากเฟส to do ว่าเราจะทำงานอะไรบ้าง พองานไหนที่เราทำอยู่ หรือเริ่มทำเราก็จะย้ายการ์ดนั้นมาอยู่ที่ doing งานไหนที่ไม่ได้ทำเราก็จะทิ้งไว้ที่ to do ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะย้ายมาที่เฟสของ done เพราะฉะนั้นการ์ดมันก็จะเรียงจากทางซ้ายไปขวา เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของกระดานคัมบังกันแล้วนะคะ เราก็จะมาดูการกำหนดข้อมูลบนการ์ดแต่ละใบกัน
การ์ดหนึ่งการ์ดจะระบุรายละเอียดของงานได้เพียงแค่หนึ่งงานเท่านั้นนะคะ
โดยในการ์ดนะคะจะต้องระบุข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำอธิบายรายละเอียดของงานนะคะ เราจะต้องระบุว่างานนั้นมีรายละเอียดคร่าวๆอะไรบ้าง สอง จะต้องระบุความสำคัญของงาน เช่น งานนี้วิกฤตแล้ว งานนี้สำคัญมาก งานนี้ปกติ หรือเป็นงานที่ไม่เร่งด่วน ต่อมาอันที่สามนะคะ จะต้องระบุประเภทของงาน ต้องระบุลงไปในการ์ดว่างานที่เราทำตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะประเภทไหน เช่น อยู่ในส่วนของลักษณะเฉพาะหรือฟีเจอร์
หรืออยู่ในประเภทของความผิดพลาด งานที่ต้องแก้ไข
ต่อมาอันที่สี่จะต้องระบุกำหนดเวลาส่งงาน หรือเวลาที่งานต้องเสร็จ ว่างานเนี้ยจะต้องเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่
และในส่วนสุดท้ายส่วนที่ห้าส่วนของผู้รับผิดชอบงานนะคะ ก็จะต้องมีการกำหนดว่า ใครเป็นผู้รับผิดชอบงานไหน ใครเป็นผู้ทำงานนั้นอยู่ เมื่อนักเรียนรู้การกำหนดข้อมูลบนการ์ดคัมบังกันแล้วนะคะ เราก็จะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าวิธีการเขียนการ์ดคัมบังเนี่ยเขียนกันยังไง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างของการกำหนดข้อมูลการ์ดคัมบังค่ะ
ส่วนแรกเราก็จะต้องมาระบุรายละเอียดคร่าวๆของงานกันก่อนนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็คือ ให้โปรแกรมกำหนดส่วนลดให้ลูกค้าได้ รายละเอียดคร่าวๆก็คือแก้ไขให้คำนวณส่วนลดตามที่ต้องการได้ ต่อไปกำหนดความสำคัญ ความสำคัญคือสำคัญมาก ต่อไปกำหนดประเภทของงาน ประเภทของงานอันนี้ก็คือฟีเจอร์กำหนดส่วนลด ต่อมานะคะกำหนดเวลาแล้วเสร็จก็คือวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนสุดท้ายผู้รับผิดชอบก็คือสมพงษ์น้ำใจงาม เป็นยังไงกันบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้ายังไม่เข้าใจเราลองไปดูในตัวอย่างที่สองกันนะคะ
อ่ะ ต่อไปเรามาเริ่มตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองเนี่ยครูก็ได้ยกตัวอย่างที่มันใกล้ๆตัวกับนักเรียน เพื่อที่นักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ เรามาดูรายละเอียดในตัวอย่างของที่สองกันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการบ้านรายวิชาคณิตศาสตร์ รายละเอียดย่อย แก้โจทย์ปัญหาหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง จำนวน สิบ ข้อ ต่อมาความสำคัญของงานนะคะ ไม่เร่งด่วน ประเภทของงานก็คือฟีเจอร์ แก้โจทย์ปัญหา
ต่อมากำหนดเวลาแล้วเสร็จ คือวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และส่วนสุดท้าย การกำหนดผู้รับผิดชอบ งานนี้ผู้รับผิดชอบก็คือ มณีรัตน์จงใจดี ต่อมาเราไปเรียนรู้ในตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นไปอีก รายละเอียดของตัวอย่างที่สามก็คือ แก้งานซ่อมรถจักรยานยนต์ รายละเอียดคร่าวๆนะคะ แก้ไขรถจักรยานยนต์สตาร์ทไม่ติด ความสำคัญของงานนะคะ ก็คือวิกฤต ประเภทของงานนะคะ ก็คือแก้ไขรถที่มาซ่อมสตาร์ทไม่ติด ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการกำหนดเวลาแล้วเสร็จ ตัวอย่างอันนี้ก็คือ วันพรุ่งนี้นะคะ เวลา เก้าโมง สุดท้ายนะคะ ผู้รับผิดชอบก็คือ ช่างสมชาย ถิ่นดงตาล ผลของการใช้เทคนิคกระดานคัมบัง และการใช้การ์ดคัมบังนะคะ จะทำให้เราวางแผนงานได้ดียิ่งขึ้น เพราะจะทำให้เราเห็นถึงงานที่เสร็จแล้ว งานที่กำลังทำ งานที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะทำให้เราได้จัดสรรเวลาในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้เนื้อหาและตัวอย่างต่างๆที่ครูได้สอนไป เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบงานทำกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย